สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีพี่น้องที่พี่น้องฟังไทยและกับพี่น้องฟังลาวทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำ อ่า อินโทรลายเกริ่นพิณ ของเพลงเช้าสองแลงสองของอาจารย์บุญยู่ลูกแม่ของเป็นเพลงดังของพี่น้องทางฝั่งสปปลาวเฮานะครับเนาะ เพลงนี้ผมก็สิเล่นอินโทรอยู่ที่ คีย์ G sharp minor ครับผม ครับ G sharp minor เนาะ ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆทุกท่านตั้งสายให้ตรงกับ คีย์มาตรฐานก่อนครับผมเสียงมาตรฐานครับผมก็ใส่ค่าปู ครับค่าปูทาบที่ ทาบที่เฟสที่หนึ่งครับผมเฟสที่หนึ่งหรือว่าช่องที่หนึ่งครับผม เฟสที่หนึ่งครับเนาะช่องที่หนึ่ง ผมก็สิเล่นนี่ครับ เล่นคล้ายคาบเพราะว่าทาบเพราะว่าหยังเพราะเสียงมันสิคล้ายมากเสียงพิณครับผมเขาสิได้เรียนง่ายขึ้น อ่า ครับผมก็เฮ็ดมาคลิปนี้เฮ็ดมาเพื่อแนะนำสำหรับน้องๆกีตาร์มือใหม่ที่อยากอยากฝึกเล่น อ่า ลายเกริ่นพิณอีสานบ้านเฮาเพลงลาวเพลงอีสานบ้านเฮาม่วนๆนะครับเนาะ ค่ะอาจารย์หรือว่าพี่ๆเพื่อนที่เก่งแล้วก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับผม ครับ ผมจะเล่นช้าดูนะครับเนาะ ครับผมก็บ่ได้ละอธิบายละละเอียดทุกจุดนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นช้าดูเป็นตัวอย่างครับผม เป็นแนวทางครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผมที่ว่าผมเล่นนะครับดีดสายสามเป่าครับผม ตัวนี้สินี่มีดีดสายสามสายสามนำนะครับผม สายสามเสียงเป่าครับผม สำหรับน้องกีตาร์มือใหม่ก็เริ่มฝึกจากกระซาก่อนนะครับผมเดี๋ยวฟังเพลงต้องฟังเพลงต้นฉบับเพิ่นบ่อยๆครับผมมันจะสิจำลูกเล่นลูกเล่นความละเอียดของเพลงได้นะครับเนาะ เพราะว่านะครับผม อ่าที่ในต้นฉบับน่าจะเป็นเสียงพิณนะครับผมแต่ผมฟังบ่บ่ผิดนะครับเนาะ เป็นเสียงพิณนะครับผมเล่นจากเสียงพิณแต่ผมนำนำมาเล่นแบบ เป็นแบบกีตาร์โปร่งแบบ ลายเกริ่นพิณนะครับผม ฝึกจากกีตาร์โปร่งครับเนาะ นะครับ ขอไปครับ อ่า ก็ไปฝึกกันซานะครับผมเริ่มฝึกจากซาเขานะครับ น้องๆกีตาร์มือใหม่เนาะ อ่าเดี๋ยวมีอีกอันนี้ก็ ช่วง ช่วงก่อนสิลำเพิ่นก็สิเล่นอยู่ประมาณนี้ครับผม อ่าประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ส่วนก่อนลำเพิ่นเนาะเดี๋ยวผมจะเล่น